เรื่องของการอบรม เอส เอ็ม อี กันบ้างนะคะ ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือ ร่วมกับบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรม ขนาดย่อมจัดโครงการศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอส เอ็ม อี ช่วยเหลือให้ความรู้ทางการเงินค่ะ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ นางพรวิภาตั้งเจริญมั่นคง ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือเปิดกิจกรรมโครงการศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอส เอ็ม อี และโครงการหลักสูตรความรู้ทางการเงินออนไลน์ โดยมีผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม
ทางท่านผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือหรือธปท.สำนักงานภาคเหนือระบุว่าการที่ธปท.ร่วมกับบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ส่วนภูมิภาคและหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ร่วมการจัดการอบรมที่ปรึกษาทางการเงิน เอส เอ็ม อี เพื่อส่งต่อความรู้ทางธุรกิจและการเงินโดยมีหลักสูตรการตรวจสุขภาพธุรกิจด้วยงบการเงินการปรับปรุงโครงสร้างหนี้และภัยทางการเงินซึ่งที่ผ่านมาสามารถสร้างเครือข่ายที่ปรึกษาทางการเงินได้กว่า สามร้อย คนค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
โครงการขยายผลได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะก็ตอนนี้ตั้งแต่ปี หกสี่ มานะคะเราก็จัดไปหลายรุ่นแล้วเหมือนกันแล้วก็ มีจบจากเราไปประมาณสักสามร้อยคนได้แล้วก็ไปขยายผลต่อ ให้กับ ผู้ประกอบการเนี่ยก็น่าจะเป็น สามพัน กว่าคนนะคะเพราะว่าเราก็ต้องการเรียกว่าเป็นพันธมิตรที่ไปช่วยช่วยเราขยายผลให้ความรู้เพราะว่าเราทำเองก็คงไปได้ไม่ไกลมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีอย่างเงี้ยค่ะที่จะอบรมคนที่จะไปให้คำปรึกษาต่อได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ
ขณะที่นางดุสิดาทัพวงศ์รองผู้จัดการทั่วไปอาวุโสบสยระบุว่าที่ผ่านมาได้รับฟังปัญหาของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการก็พบว่าส่วนใหญ่มีปัญหาด้านการบริหารจัดการภายในกิจการทำให้เกิดปัญหาหนี้สิน โดยหลักสูตรการอบรมก็จะเน้นในการสร้างความรู้พื้นฐานทางการเงินให้แข็งแรง สามารถนำไปใช้ในธุรกิจได้ในระยะยาวค่ะ